คอลลาเจนไดเปปไทด์ครับบำรุงผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อนะครับ ตัวเนี้ยนะเราก็ขายกันมายาวนานมากกว่า สิบห้า ปีนะครับ ตัวเนี้ยคือตัวหลักเลยนะตัวหลักเลยที่คนไทยเนี่ยต้องมีติดบ้านต้องกินทุกบ้านต้องทานทุกคนนะครับ บำรุงผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อครับไดเปปไทด์คืออะไรไดเปปไทด์ก็คือคอลลาเจนที่มีโมเลกุลที่เล็กที่สุดนะเล็กมากนะเล็กมากเงี้ย <laughs> มีเปปไทด์นะคอลลาเจนมีเปปไทด์ไตรเปปไทด์แล้วก็ไดเปปไทด์ครับเปปไทด์ต้องรอย่อยก่อนต้องให้มันย่อยก่อนหลายๆชั่วโมงกว่ากว่าจะจะดูดซึมเอาคอลลาเจนมานำส่งไปยังผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อได้นะครับ ไตรเปปไทด์ก็ไม่ต้องรอกระบวนการย่อยแต่ว่าใช้เวลาดูดซึมค่อนข้างจะช้านะครับเพราะโมเลกุลเขาก็ยังยังใหญ่อยู่นะครับแต่ตัวไดเปปไทด์นี่คือโมเลกุลเขาเล็กมากครับ ท่านท่านดื่มเข้าไปใช่ไหมครับตอนเช้าท่านชงน้ำเปล่าเนี่ยสองช้อนดื่มเข้าไปท้องว่างๆเนี่ยครับก็ดูดซึมได้ตั้งแต่ในช่องปากของท่านเลยนะครับ ในช่องปากคุณก็จะมีเส้นเลือดฝอยอยู่ว่าพร้อมที่จะดูดซับสารอาหารต่างๆนะครับที่มันมีโมเลกุลที่เล็กๆนะครับ ตัวนี้คนอายุสามสิบขึ้นไปก็ต้องกินนะครับเพราะอายุสามสิบในร่างกายมันไม่นำส่ง เขาเรียกว่ามันไม่นำส่งกรดอะมิโนจำเป็นสามชนิดครับที่มันที่มันผสมผสานกันกลายเป็นคอลลาเจนนะครับ ในคอลลาเจนเนี่ยนะครับก็สมมุติว่าที่มันจะอยู่ที่ผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อนะครับเอาที่ชั้นผิวของท่านเนี่ยชั้นผิว นะครับผิวหน้าผิวตัวอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่มันก็จะอยู่แบบ ตรงนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นชั้นผิวอะผิวตรงนี้ก็คือตรงนี้อ่ะ ตรงนี้นะแล้วก็เป็นชั้นผิวชั้นในถูกไหมแล้วก็เป็นชั้นคอลลาเจนมันก็จะเป็นอย่างนี้สมมุติว่าตรงนี้เป็นชั้นคอลลาเจน นะครับพอคุณอายุตั้งแต่คุณเกิดมานะครับจนถึงอายุยี่สิบห้ามันก็ยังร่างกายมันก็จะสกัดคอลลาเจนจากอาหารที่เราทานเนี่ยนะครับ นะครับเป็นกรดอะมิโนสามตัวแล้วก็นำส่งไปยังผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อก็นำส่งเติมเข้าไปทุกไปเข้าไปทุกวันเนี่ยนะครับผิวคุณก็ยังเป็นผิเป็นผิอ่าเขาเรียกว่าผิวคุณก็ยังเต่งตึงอยู่ เต่งตึงและอ่อนเยาว์ก็คือมันชั้นมันแน่นอยู่มันเต็มมันแน่นของมันอยู่นะครับอย่างเงี้ยแน่นอยู่ นะครับพอคุณสามสิบปุ๊บร่างกายจะนำส่งตัวเขาเรียกว่านำส่งตัวกรดอะมิโนจำเป็นตัวเนี้ยได้น้อยและน้อยจนมันไม่พอจะใช้ครับ ไม่พอจะใช้ครับไม่พอจะไม่พอจะยันให้มันไอชั้นคอลลาเจนเนี่ยนะครับมัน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 ดันตัวผิวให้ตึง นึกออกบ้างเนี่ยเนี่ยคุณนึกออกไหมอ่ะตรงเนี้ยอันนี้คือตึงเห็นไหมไม่มีริ้วรอยสี่สิบกว่าแล้วก็ยังไม่มีริ้วรอย นะครับ คุณเติมเข้าไปทุกวันทุกวันจนสามสิบเนี่ยร่างกายมันไม่สามารถเติมให้คุณได้แล้วนะครับ นะมันก็จะยุบตัวปุ๊บยุบตัวพอยุบปุ๊บตรงนี้ก็จะตกลงมาเป็นริ้วรอยครับตกเป็นริ้วรอยตกเป็นตีนกาตกเป็นร่องแก้มตกเป็นใต้ตาขอบตานะครับผิวก็จะหย่อนคล้อยลงมานะครับ ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเติมที่เขาสกัดมาให้แล้วครับตัวนี้สกัดจากปลาน้ำจืดคน แพ้อาหารทะเลไม่ต้องกังวลว่ากินแล้วมันจะแพ้นะครับเพราะว่าคอลลาเจนที่มันทำจากปลาทะเลน้ำลึกมันไม่มีจริง <laughs> มันไม่มีจริงครับมันเป็นเรื่องของนักการตลาดนะครับเขาก็เขียน story มานะครับให้กับคุณนะครับเพื่อให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นของที่หายาก จริงๆแล้วคอลลาเจนที่ นะครับปลา สัตว์ ปลาน้ำจืดเนี่ยนะครับเขาวิจัยมาแล้วว่ามีปริมาณคอลลาเจนมากที่สุดในโลกและตัวที่มีคอลลาเจนมากที่สุดในโลกก็คือปลาทิลาเปียหรือปลานิลนั่นเองแต่เป็นต้องมันต้องเป็นปลานิลที่เขาเลี้ยงอยู่ในพื้นที่จำเพาะของเขานะครับแล้วก็ให้อาหารที่ทำให้ปริมาณคอลลาเจนเนี่ยมันเต็มเกล็ดนะครับแล้วเขาก็จะเก็บ เก็บเอานะครับเก็บเอาเก็บเอา ตัวปลาเนี่ยนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการสกัดเอาจากเกล็ดของมันนะครับ คือคอลลาเจนเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็คุณภาพมันก็ดีนะครับเขาเลี้ยงปลาเองให้อาหารปลาเฉพาะทางอะไรของเขานะครับก็จะ เขาเรียกว่าคุณภาพจะดีที่สุดในโลกคุณภาพดีที่สุดในโลกว่าอย่างนี้นะครับเพราะผมก็ชิมคอลลาเจนมาทั่วโลกแล้ว นะครับฉะนั้นตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่สามสิบขึ้นไปนะครับ วัยหมดคอลลาเจนก็เติมต้องเติมมันเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อให้เราคงความอ่อนเยาว์นะครับอ่อนเยาว์กว่าคนในรุ่นเดียวกันนะครับแล้วก็ชะลอชะลอวัยชะลอความเสื่อมชะลอความแก่นะครับผมร่วงๆกินเข้าไปนะผมก็จะร่วงช้าลงแล้วแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะงอกใหม่ขึ้นมาได้นะครับถ้าเราเติมอยู่ทุกวัน ครับเล็บเล็บที่มันเปราะบางนะครับก็ทำให้ถ้าเติมเข้าไปทุกวันก็ทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับก็จะมีเล็บนะผิวผิวพรรณมีเล็บมือที่นะครับเขาเรียกขาอมชมพูแบบนี้นะครับแบบนี้นะ เขาเรียกว่าเล็บแบบคนมีสุขภาพดีนะครับ ส่วนในเรื่องของ กระดูกข้อต่อผิวผมเล็บแล้วนะครับกระดูกข้อต่อก็คือ คนในวัยสี่สิบขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มเจ็บเข่าแล้วนะครับถ้าคุณยังไม่เจ็บก็ดีไปนะครับแต่เดี๋ยวคุณก็เจ็บแน่นอนนะครับเพราะว่าในข้อเข่าคุณประกอบด้วยน้ำเลี้ยงนะครับแล้วก็กระดูกอ่อนซึ่ง มันคือคอลลาเจนนั่นแหละ นะครับไอตัวคอลลาเจนตัวนี้นะครับร่างกายเราก็นำส่งมันอยู่ทุกวัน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 นะครับจน จนอายุสามสิบมันก็เริ่มนำส่งได้น้อยลงน้อยลงนะครับไอตัวน้ำเลี้ยงก็เริ่มหายไปตัวกระดูกอ่อนมันก็เริ่มบางลงนะครับจนเข่าของคุณสองอันข้อข้อต่อของคุณสองอันเนี่ยมามาชิดกันมามาชนกันพอเวลาคุณขยับก็จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาคุณก้าวเดินแล้วกดทับมันกดเขาเรียกว่ากดทับมันมันก็จะเจ็บเพราะว่ามันไม่มีตัวซับแรงกดทับและแรงเสียดสีนั่นเองไม่ว่าจะเป็นข้อไหนข้อไหล่ข้อข้อแขนอ่ะข้อมือข้อเข่านี่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเจ็บข้อเข่านี่เดินลำบาก เจ็บแขนนี่ยังเดินได้แต่ถ้าเจ็บเข่านี่เลิกคุยเลยเดินลำบากนะครับฉะนั้น ท่านก็ต้องเติมมันเข้าไปครับด้วยคอลลาเจนที่สกัดนะครับสกัดแล้วนะครับไม่ต้องไปนั่งตุ๋นขาหมูเป็น สี่ห้า ชั่วโมงแล้วกินกินขาหมู สองสาม ขาเพื่อจะเอาคอลลาเจนในปริมาณที่เขาเรียกว่าไม่กี่มิลลิกรัมนะครับหรือคุณจะต้องไปต้มกระดูก ต้มกระดูกต้มกระดูกเพื่อเอาคอลลาเจนคุณต้องต้มมันถึงสิบห้าชั่วโมงถึงจะได้คอลลาเจนจากไขกระดูกออกมา ออกมาผสมอยู่ในน้ำซุปให้คุณมานั่งซดซดซดซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้กี่มิลลิกรัมเท่าไหร่หรอกนะครับนะแถมเปลืองตังค์แถมเสี่ยงบ้านไฟไหม้ด้วยเพราะว่า เพราะว่าคุณต้องตุ๋นเป็นระยะเวลานานๆแล้วคุณไม่สามารถนั่งเฝ้ามันได้นะครับฉะนั้นเขานักวิจัยเขาทำการวิจัยและผลิตมานะครับเพื่อนะครับเพื่อเพื่อคนรุ่นใหม่คนคำว่าคนรุ่นใหม่ก็คือคนที่ยังใช้ชีวิตกันอยู่ในยุคนี้หรือปัจจุบันนี้นะครับเขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่อายุเท่าไหร่นะครับถ้าคุณนะครับอยากจะชะลอความเสื่อมชะลอวัย ก็ต้องเติมเข้าไปครับผมก็ทานเช้าสองช้อนก่อนนอนสองช้อนส่วนตัวผมกินกับน้ำเปล่านะครับตื่นเช้ามากินเลยน้ำเปล่าแก้วแรกนะครับยังไม่ต้องแปรงฟันก็ ใส่น้ำเอาน้ำใส่แก้วสองร้อยมิลลิลิตรแล้วก็ใส่คอลลาเจนตัวนี้ไปสองช้อนสองช้อนนะครับชงชงดื่มให้หมดแก้วนะครับตอนคืนทำเหมือนกันแต่ถ้าใครอยากจะชงกับเครื่องดื่มอื่นๆอย่างเช่น นะครับชาชากาแฟโกโก้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้หมดนะครับร้อนเย็นไม่เป็นปัญหานะครับ ชงกับน้ำเปล่าอ่าน้ำผลไม้แลคตาซอยไวตามิลน้ำเต้าหู้สมูทต้งสมูทตี้อะไรก็ใส่เข้าไปได้หมดคุณจะใส่กับเบียร์ก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะเพราะคนญี่ปุ่นเขาก็กินคอลลาเจนกับเบียร์กันนะครับตัวนี้นะครับวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งถังเนี่ยปกติเราขายหกร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งถังปกติเราขายหกร้อยเก้าสิบบาท น้ำหนักเนี่ยครึ่งกิโล มันเป็นคอลลาเจนแบบถัง ที่โคตรจะคุ้มค่าคุ้มค่าที่สุดในวงการนี้แล้วไม่มีใครคุ้มกับผมแล้วเพราะว่าผมคือโรงงาน <laughs> ไม่มีใครมาแข่งราคากับผมได้เพราะผมคือโรงงาน <laughs> นะครับฉะนั้นนั่นคือสิทธิพิเศษของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับท่านเป็น เอฟ ซี ผมนะฮะติดตามผมก็เหมือนมีเพื่อนเป็นเจ้าของโรงงานนะครับก็ นะถ้าจะสั่งซื้อก็หนึ่งกระปุกหกร้อยเก้าสิบแต่ผมแนะนำนะ ซื้อสองกระปุกดีกว่าเก้าร้อยเก้าสิบครับจะตกช้อนละแค่สองบาทนิดๆเท่านั้นเองครับนะแต่ถ้าซื้อหนึ่งกระปุกมันจะตกช้อนละประมาณสี่บาท นะครับแต่ถ้าให้แนะนำอีกนะครับซื้อสามกระปุก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะฮะคุณคุณจะ ตอนเช้าเนี่ยคุณกินข้าวเนี่ยผสมอาหารได้นะครับกินข้าวก็ กินข้าวกินโจ๊กกินข้าวต้มก็ใส่ไปสองช้อนสามช้อนแล้วแต่นะครับ หุงข้าวโรยไปในหม้อข้าวทั้งหม้อก็ได้นะครับนะหรือว่าท่านจะเอาไปใส่น้ำน้ำเปล่าแล้วก็ เขย่าเขย่าวางทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ทานว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่เราก็หัวดื้อนะไม่ค่อยยอมรับอะไรใหม่ๆแล้วก็ทุกบ้านก็หลายๆบ้านก็เป็นแบบนี้นะนะครับก็ลองดูนะครับจะได้บำรุงข้อเข่านะครับของเขาไปด้วยนะครับสนใจพิมพ์ว่าสนใจนะครับใจร้อนทัก inbox เลยนะครับหรือจะ add ไลน์มาที่นะครับ อ่า line at naturalx อ่าเป็น ไลน์ของบริษัทนะครับ ไลน์ Official ของทางโรงงานนะครับก็ได้เหมือนกันครับ